การลดราคาและตั้งราคาต่ำเนี่ยเป็นการลดคุณค่าของสินค้าคุณและลดคุณค่าในตัวคุณเองนะคะ โดยเฉพาะในการขายสินค้าที่จับกลุ่มลูกค้าที่มีเงิน คุณต้องตั้งราคาตามผลลัพธ์ที่คุณให้กับลูกค้า ย้ำนะคะ คุณต้องตั้งราคาตามผลลัพธ์ที่คุณให้กับลูกค้า เลิกคิดว่าฉันยังไม่ดัง เลิกคิดว่าสินค้าฉันเนี่ยยังไม่มีคนรู้จัก ฉันตั้งราคาถูกๆเข้าไว้ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกค้าจ่ายเงินให้คุณเพื่อผลลัพธ์ที่เขาจะได้จากสินค้าและบริการจากคุณ เขาจ่ายเงินเพื่อให้คุณแก้ปัญหา ถ้าคุณแก้ปัญหาให้เขาได้เนี่ย คุณต้องตั้งราคาให้เหมาะสมกับคุณค่าของคุณและสินค้าของคุณ คุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าลูกค้าจะเสียเงินเท่าไหร่ เสียเวลาเท่าไหร่ ถ้าเขายังไม่แก้ปัญหาที่เขามีอยู่ คุณต้องฝึกคิดอีกมุมหนึ่งนะคะ และในสินค้าหรือบริการบางอย่างเนี่ย สินค้าของคุณมันอาจจะมีผลต่อจิตใจ แล้วก็อารมณ์ ความรู้สึก ซึ่งมันมีมูลค่ามากกว่าตัวเงิน เพราะฉะนั้นคุณต้องโฟกัสในการให้ลูกค้าเนี่ยมองถึงปัญหาที่เขามีอยู่ และเขาจะต้องเสียอะไร และเสียมันไปเท่าไหร่ ถ้าเขายังเก็บปัญหานั้นไว้อยู่ อย่าด้อยค่าและลดคุณค่าของสินค้าและตัวคุณด้วยการตั้งราคาที่ต่ำกว่าที่คุณจะได้ และคุณต้องทำตั้งแต่วันแรกที่คุณเอาสินค้าของคุณเข้าไปในตลาดนะคะ